สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นการทำนายด้านความรักนะคะ ของชาวราศีพิจิก พิจิกคือผู้ที่เกิดในวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมนะคะ ประจำเดือนมีนา 2560 นะคะสำหรับผู้ที่ถามเข้ามาว่าลัคนาดูได้ไหม คือตั้งใจทำเป็นราศีนะคะ แต่ถ้าสำหรับท่านใดรู้สึกว่าดูลัคนาแล้วใกล้เคียงกับตัวเองมากกว่า ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ จะบอกว่าไพ่พิจิกค่อนข้างดีนะ แต่การดีเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าต้องสมหวังในความรักนะคะ แต่ดูเป็นไพ่ที่เหมือนกับมีความสุขกับ สิ่งที่ตัวเองได้รับได้นะคะ การดูไพ่เนี่ยบางครั้งเนี่ย อาจจะไม่ได้ตีความหมาย เหมือนกับที่ไพ่จะบอกว่าคล้ายๆกับบางครั้งเนี่ยนะคะ การดูไพ่ค่ะมันจะนอกจากว่าการอ่านความหมายจากตัวหน้าไพ่แล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่คือจะเป็นก็คือความรู้สึกณขณะที่ดูเหมือนเวลาเรามองไพ่ทั้งหมดรวมๆกันแล้วเนี่ยไพ่เขาจะเป็นเรื่องราวให้เรารู้สึกออกมานะคะ ซึ่งบางครั้งมันก็เป็นบางครั้งมันก็ไม่เป็นนะคะ แต่ไพ่ชุดนี้ค่อนข้างออกมาในความรู้สึกที่เหมือนกับ สบายนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าสบายๆเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะต้องสมหวัง นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูไพ่กันเลยนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งเนี่ย หลายๆคนคงจำชื่อเขาได้แล้วนะคะ ดิฉันตั้งชื่อให้เขาเองว่าจำใจจากนะคะ เมื่อมาขึ้นกับเจ้าชะตาอาจจะเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เราเผชิญอะไรมาหลายอย่างนะคะ อย่างที่ดูไพ่ขยายอีกใบหนึ่งนะคะ จะได้เห็นรายละเอียดมากขึ้นเนาะนะคะ ไพ่สองเหรียญเป็นไพ่เหมือนสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่มั่นคงนะคะ เหมือนกับเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดี เดี๋ยวใช่ เดี๋ยวไม่ใช่นะคะ ได้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ทั้งสำหรับคนที่มีคู่นะคะ แล้วสำหรับคนที่เป็นโสดกำลังจะมีคู่นะคะ หรือคนที่คบกันก็ได้เช่นกันนะ มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยเริ่มจะยอมรับนะคะ ยอมรับคนที่จะจำใจจากได้เนี่ย ถ้าเรารักอะไรมากๆ เราหวงแหนอะไรเยอะๆนะคะ แน่นอนว่ามันต้องมีความรู้สึกว่าอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอยากจะปกป้องใช่ไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ของสิ่งนั้นที่เรารู้สึกว่าเราหวงแหนมานานแต่ว่ามันเป็นการยากที่เราจะอยู่กับของชิ้นนั้นหรือว่ารักษามันไว้เนี่ยบางคนใช้วิธีว่าปล่อยให้มันไปแล้วเราจะสบายมากกว่านะคะคล้ายๆกับไพ่ชุดนี้นะคะของเจ้าชะตาที่มันขึ้นมานะคะสถานการณ์ความไม่แน่นอนมันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะจนส่งผลให้เรารู้สึกว่าการเราจากไปหรือการเราหยุดตรงเนี้ยจะทำให้เรามีความสุขมากกว่านะคะบางครั้งจำใจจากเนี่ยไม่ได้แปลว่าอยากจะจากนะแต่สถานการณ์มันบังคับก็ได้นะคะซึ่งอย่างที่เคยบอกว่าไพ่สองใบอาจจะให้รายละเอียดได้ไม่มากนักนะคะเดี๋ยวเราต้องดูไพ่ใบถัดๆไปขึ้นมานะคะ นะคะไพ่คู่แรกเป็นอย่างนี้ไพ่ใบถัดมาคือความรู้สึกต่อเจ้าชะตาที่มองออกไปที่คู่นะคะไพ่ทุกชุดเนี่ยอย่างที่บอกว่าเนื่องจากปกติถ้าดูไพ่จะสามารถถามได้ว่าคู่ของเราคนที่เราคบคนที่เขาคบกับเราเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะถามได้นะคะเพราะว่าเป็นการดูจากเจ้าชะตาออกไปเช่นกันแต่อันนั้นมีเหมือนกับมีบุคคลจริงๆให้อ้างอิงนะคะก็สามารถดูได้แต่อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าจะถามว่าคู่ของเราเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับเราเนี่ยตอบไม่ได้เพราะว่า เหมือนกับคนเกิดในราศีพิจิกเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันใช่ไหมเป็นแสนคู่ของคุณก็ต้องมีนิสัยแตกต่างกันไปแล้วคู่ของเราแต่ละคนก็อยู่ต่างราศีกันไปนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะไประบุว่าฝ่ายนู้นจะคิดถึงเรายังไงเนี่ยมันค่อนข้างยากนะคะก็เลยขอให้ดูขอราศีเดียวเท่านั้นก็คือพิจิกดูออกไปมันจะโอกาสที่จะคลาดเคลื่อนจะน้อยกว่านะคะ ทีนี้ นะคะดูจากตัวเราออกไปนะคะ เขาเป็นคนที่ไพ่เห็นนะคะอย่างนี้ก็เหมือนกับ สามเหรียญ เป็นไพ่ของการ จริงๆบางคนให้นิยามว่าเป็นค่านายหน้าใช่ไหมคะอะไรที่จะต้องมีตัวกลางเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยแต่สำหรับถ้าใช้เรื่องความรักเนี่ยเท่าที่ฉันเคยรู้สึกดูมานะคะมันแปลว่าเขาเนี่ยอาจจะต้องเจอผู้คนเยอะนะคะมีคนรายล้อมเขาเยอะนะคะ ทำให้พอคนเรามีคนรายล้อมเยอะเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็ต้องพบปะผู้คนมากมายใช่ไหมคะหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นหลายๆคนที่เขารู้สึกถูกใจก็ได้แต่ว่าคนเราเนี่ยเวลาเราไปเจอคนเยอะๆเนี่ยนะคะมันไม่เหมือนกับเรานะ คล้ายๆกับอย่างที่บอกว่าตัวเลือกก็จะเยอะตามเจอคนเยอะๆไปอยู่ในสังคมหมู่มากคนหมู่มากนะคะตัวเลือกมันก็ต้องมากเราก็จะรู้สึกอย่างนั้นว่าคู่ของเราเขาก็เป็นคนที่มีตัวเลือกเหมือนกันนะคะ ทีนี้ใบถัดมานะคะไพ่ใบถัดมาเนี่ย ถ้าใช้กับเรื่องอื่นๆเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเป็นไพ่เหนื่อยๆนะคะหรือว่าลักษณะ ถ้าใช้กับตัวบุคคลนะคะ มันคล้ายๆคนฟื้นไข้อะหรือคนจะไม่สบายอะลักษณะอาการแบบนั้นนะคะ คือไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ พอมาใช้กับเรื่องความรักเนี่ย เหมือนกับความรักของเราเนี่ย ระหว่างเขากับเราเนี่ยนะคะ มันไม่ค่อยราบรื่นนะคะ ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องผิดหวังกับความรักนะ เพราะอย่างที่บอกเราใช้2กรณีใช่ไหมคะสำหรับคนที่เหมือนกับ ยังเป็นโสดอยู่แล้วมองไปที่อีกคนนึงเนี่ยความสัมพันธ์ยังไม่คืบหน้านะคะ ลักษณะว่าเรากับเขาเป็นไปได้ยาก หรือเรารู้สึกว่าเราอ่อนแอกับความรักครั้งนี้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะเราจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีคนอยู่รอบกายรอบข้างค่อนข้างเยอะ เขามีตัวเลือกค่อนข้างเยอะก็ได้นะคะสำหรับคนมีคู่แล้วก็เช่นกันนะคะ ความรักของเราเนี่ย มันอาจจะอยู่ในภาวะแบบนี้นะคะ เหมือนคนเพิ่งฟื้นไข้หรือเหมือนคนกำลังจะเป็นไข้นะคะ ไม่เคยดีเท่าไหร่นะคะ ไม่เคยแข็งแรงความรักไม่เคยแข็งแรง ความรักไม่เคย ดีนักนะคะ หรือว่าเขาอาจจะทำอะไรหลายๆอย่าง ให้เรารู้สึกว่าเรา เสียใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็มีตัวเลือกด้วย พอไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ บางคนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการให้ความหมายของไพ่อะค่ะ อย่างที่บอกว่า ไพ่บางใบเนี่ยมันสามารถใช้ทดแทนกันได้ ถ้าไพ่ข้างๆมันเอื้ออำนวยให้นะคะ มีไพ่อยู่อันนึงมีคนถามมานะคะ ก็เป็นคำถามที่ดีนะคะ บอกว่าไพ่ถ้วย เด็กถือถ้วยกับเด็กถือเหรียญนะคะทำไมดิฉันเหมือนให้คำนิยามเขาคล้ายๆกันใช่ไหมคะ คือดิฉันจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าถ้าเด็กถือเหรียญในความรู้สึกของดิฉันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเปราะบางนะคะ มันอ่อนไหว มันเปราะบาง มันสามารถที่เหมือนคนถือเหรียญด้วยปลายนิ้วอะในภาพไม่ได้ขึ้นมานะคะ แต่ขอพูดถึงนิดนึง มันสามารถพร้อมที่จะหล่นได้นะคะ เด็กถือถ้วยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวมากกว่า แต่พอสถานการณ์ของไพ่ข้างๆจำไพ่ข้างๆของชุดนั้นไม่ค่อยได้นะคะ แต่เหมือนกับมันสามารถอ่านไปได้นะคะ ก็เลยสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้นะคะ ไพ่ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าไพ่ทางเลือกใช่ไหมนะคะ แต่เหมือนกับอย่างที่บอกว่า ไพ่แปลว่าเขาอาจจะต้องไปอยู่กับคนเยอะๆ หรือว่าไปเจอคนมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แปลได้อย่างที่บอกค่ะว่าเมื่อเราไปอยู่ในสังคม ที่มีคนมากมายนะคะ หรือว่าไปที่นู่นไปที่นี่ได้พบปะผู้คนตัวเลือกมันก็จะมากตาม กับคนที่เหมือนกับอยู่แต่บ้านบางคนเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยนะคะ วันวันหนึ่งไม่เคยได้เจอใครนะคะ อาจจะเจอสามีเจอลูกนะคะ เจอญาติพี่น้องคนในครอบครัว ถ้าต้องออกไปส่งลูกก็อาจจะเจอคุณครูบ้าง เจอใครบ้างเนาะ นะคะ ไปตลาดก็ไปเจอ ในสังคมเดิมๆนะคะ แล้วก็กลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิมเนี่ยเขาก็จะตัวเลือกน้อยนะคะ เพราะว่าไม่เคยได้เจอใครอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะบอกว่ามันเทียบกันเนี่ยก็จะต้องดูความแตกต่างอย่างนี้ทำไมถึงตีความหมายของไพ่แบบนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยไพ่ อาจจะไม่ได้ตีความหมายไปตาม ตัวหน้าไพ่ที่เห็นนะคะ ไพ่เนี่ยมันสามารถดิ้นได้ มันต้องดูตัวประกอบ บางครั้งการที่มีเจ้าชะตาจริงๆอ่ะจะดู มันจะดิ้นได้มากกว่านี้อีกนะ นะคะเดี๋ยวยิ่งพูดยิ่งไกลเดี๋ยวหลายคนจะงงนะคะแต่จะบอกว่าบางครั้งเนี่ย นอกจากดูความหมายของไพ่โดยตรงแล้วอะค่ะดูความหมายของไพ่ข้างๆกัน ที่เหมือนกับจะช่วยไพ่ที่อยู่ติดๆกันหรือข้างๆกันเนี่ยบางครั้งมันจะสามารถที่จะอ่านให้สอดคล้องหรือว่าต่อเนื่องกันได้นะคะ ทีนี้ลักษณะของ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แล้วกันนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะไพ่เด็กเช่นกันดิฉันสำหรับตัวเองเนี่ยนะคะให้นิยามทุกอย่างของไพ่เด็กเนี่ยมันคล้ายๆคุณภาพมันจะไม่เหมือนไพ่ผู้ใหญ่นะคะมันจะด้อยลงมาหน่อยนะคะมันจะเล็กน้อยมันอาจจะไปดีในบางเรื่องนะคะสมมติว่าถ้าไปอยู่ในตำแหน่งของความรู้สึกของคนนะคะเขาอาจจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีไม่คิดมากเวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องใส่ใจมากนะคะ แต่ มันก็มีทั้งคุณและโทษใช่ไหมถ้าเกิดไปใช้ในเรื่องการทำงานบางครั้งแปลว่าทำงานด้วยความไม่ได้เต็มที่อะนะคะเหมือนเด็กเนี่ยเราจะไม่ให้เขานั่งอยู่นิ่งๆเป็นชั่วโมงเนี่ยไม่ได้หรอกเด็กก็ต้องมีความซนก็จะต้องดิ้นไปดิ้นมา ไม่ใช่ดิ้นไปดิ้นมาสินะหมายความว่าเหมือนกับอยู่นิ่งไม่อยู่ไม่นิ่งอะค่ะนะคะ ทีนี้พอเรื่องความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมาเป็นไพ่เด็กคุณภาพอย่างที่บอกว่ามันไม่เหมือนไพ่ผู้ใหญ่นะคะ สำหรับคนเพิ่งเริ่มคบก่อนนะถ้าอย่างนี้ดีนะคะเพิ่งเริ่มรู้จักมักคุ้นเนี่ยไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันอาจจะเป็นไพ่เหมือนกับคนที่ เริ่มที่จะมีปฏิสัมพันธ์นะคะหรือว่าเริ่มจะสานสัมพันธ์ก็ได้นะคะ รวมถึงว่าเราอาจจะเจอความรักจากการที่ คนเก่าๆนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยมันแปลว่าอะไรในอดีตที่ผ่านมานะคะบางครั้งเนี่ยเป็นคนที่เรารู้จักมานานแล้วด้วยนะแต่ว่าความรักมันขึ้นเพิ่งก่อเคยเจอไหมคะบางคนเนี่ยเป็นเพื่อนเรียนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมตั้งแต่ประถมห่างกันไปนะคะ วันหนึ่งได้กลับมาเจอกันอาจจะมาปิ๊งกันก็ได้นะแล้วอย่างนี้ถือว่าเป็นคนเก่าได้ไหมคนเก่าไม่ได้แปลว่า คนที่เคยเป็นคู่รักกันแล้วเลิกล้างกันไปเรียกว่าเป็นคนเก่านะเพราะไพ่ใบนี้จริงๆมันไม่ได้แปลว่าคนเก่าอย่างเดียวมันแปลว่าคนที่เราเคยเจอแล้วอะค่ะ อาจจะเคยพบปะเจอกันแล้วเมื่อครั้งหนึ่งนะคะแต่ตอนนั้นอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไร นะคะหรืออาจจะรู้สึกก็ได้นะคะเช่นกันแต่ตอนนี้นะคะไพ่การเริ่มต้นก็ดีนะคะอาจจะได้มาเรียนรู้นะคะจากคนคุ้นเคย ก็ได้นะคะทีนี้ กรณีคนโสดเป็นอย่างนั้นนะคะและสมมติกรณีคนมีคู่ล่ะมันก็ยังดีอยู่นะคะถ้าถามว่าอย่างนี้ดีไหมก็ดีนะเหมือนกับ คนมีคู่เนี่ยถ้ายิ่งคบกันมานานๆไพ่ไม่ควรจะเป็นไพ่เด็ก นะคะเพราะว่าคบมานานความมั่นคงมันต้องเติบโตตามระยะเวลาแต่พอคนมีคู่แล้วได้ไพ่เด็กนะคะ อาจจะเป็นว่าเป็นแฟนกันมาต้องนานแล้วหรือว่ารู้จักมักคุ้นกันจนถึงขั้นที่เรียกว่า สนิทสนมกันมากแล้วอะแต่พัฒนาการมันก็ยัง ไม่ไปไหนอย่างนี้ก็ได้นะคะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นไพ่ดาบที่นอนๆแล้วจะบอกว่านิ่งๆนะคะพอไพ่เด็กมาใช้กับสถานการณ์ของคนที่ต่างกันอะเช่นว่าอยู่มานานๆคบกันมานานๆแล้วแต่ยังได้ไพ่เด็กอยู่ เหมือนกับพัฒนาการมันไม่ค่อยก้าวหน้านะคะ ยิ่งสมมติว่าคนเป็นคู่แล้วได้ไพ่แบบนี้อาจจะมีช่วงห่างกันไปนะคะ หรือมีปัญหากันตอนนี้กลับมาเคลียร์กันได้ก็ได้นะคะ แล้วยิ่งสำหรับคนที่เป็นคู่เลิกลากันไปนะคะ อันนี้ยิ่งชัดเลยว่าเป็นคนที่เคยมีปัญหากันหรือว่าคนในอดีตเนี่ยนะคะ หรือคนรักเก่าเนี่ย นะคะหวนกลับมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่ยังไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นความรักที่สวยหรูนะคะ แต่ถือว่าใช้ได้นะ ทีนี้ไอ้ไพ่ตัวนี้มันเป็นไพ่ของตำแหน่งของปัญหานะคะ แต่ไพ่ ตัณหา ไพ่ปัญหา <laughs> ขอโทษค่ะ ไพ่ปัญหาเนี่ย มาได้10เหรียญ10เหรียญแปลว่าสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับดิฉันนะสมบูรณ์แล้ว ถ้าคนไหนในตำแหน่งการเงินได้10เหรียญเนี่ย แปลว่าสมบูรณ์เช่นกันนะคะ เพียงพอแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ได้หมายความว่าต้องรวยนะ แต่เขารู้สึกว่าเขาเพียงพอแล้ว เขาไม่ขวนขวาย เขาไม่อยากจะดิ้นรน อย่างเงี้ย ในความรู้สึกนั้นนะก็ได้10เหรียญเหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น100 ล้าน ถ้าคนมี100 ล้านได้ไพ่การเงินแบบนี้นะคะ ต่อให้ไม่มีหนี้สินไม่มีอะไร แต่เขาก็อาจจะยังรู้สึกว่าตัวเองไม่เพียงพอก็ได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการอ่านไพ่เนี่ยมันไม่สามารถบอกมาเป็นจำนวนได้หรอก มันเป็นความรู้สึกของเราอะค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีแค่เนี้ยนะคะ เราได้ใบเนี้ย ไม่อยากได้อะไรแล้วเพียงพอแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่พอไม่ขึ้นตำแหน่งของปัญหาแต่ได้ไพ่ความว่า สมบูรณ์แล้วนะคะ อาจจะกลายไปว่า บางคนไม่ได้คิดอยากจะมีใคร เพราะรู้สึกว่าตัวเองอยู่ตอนนี้ก็อยู่ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องพึ่งพิงใครก็ได้นะคะ ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าดูไพ่ประกอบข้างๆอีกใบหนึ่งนะคะ ไพ่ผู้หญิง9เหรียญนะคะสมมติกรณีบางคนได้ไพ่แบบนี้เนี่ย ถ้าเขาไม่มีคู่นะคะ ก็จะเหมือนกับว่า ตัวเองน่ะสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้นะคะ เพียงพอแล้วไม่ได้อยากจะแสวงหาอะไรอีก มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ถ้ารักที่เข้ามาแล้วมันไม่ได้เป็นไปอย่างใจคิดอะบางครั้งคนแบบนี้นะคะ จะเลือกไม่มีมากกว่านะคะ มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ กับ บางคนก็อย่างที่บอกค่ะ เขาพึ่งพิงตัวเองได้แล้ว เขาไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพิงใครนะคะ ดูแลตัวเองได้ ดูแลครอบครัวได้ แต่ไพ่ใบนี้ที่แฝงขึ้นมานิดๆนะคะ บางครั้งบางโอกาสไม่ใช่ว่าจะเป็นตลอดนะ อาจจะรู้สึกว่ามีเพียบพร้อมทุกอย่าง แต่มันเป็นไพ่ของความเหงา นะคะ มีทุกอย่างสามารถซื้อทุกอย่างได้ มีเงินไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้ อยากจะกินอาหารหรูๆก็ได้ อยากจะซื้ออะไรก็ได้ แต่บางครั้งสิ่งที่ขาดไปคือคนที่เราคอยจะปรึกษา หรือคนที่เราจะสามารถบอกเล่าเรื่องราวอะไรได้นะคะ อาจจะเป็นในแง่นั้นแทนนะคะ แต่ถ้าโหยหาความรักไหม ถ้าได้แบบนี้มักจะเต็มแล้วเพียงพอแล้วนะคะ กรณีบางคนเป็นคนโสดได้ไพ่แบบนี้ก็จะเหมือนกับไม่ค่อยขวนขวายเท่าไหร่นะคะ กรณีคนมีคู่ได้ไพ่แบบนี้นะคะ ช่วงนี้ถ้ามีปัญหากับคนรัก เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ทุรนทุรายมากนะคะ อยู่กับตัวเองได้ความ เหมือนกับ ความ อึดอัดใจความเศร้าใจเนี่ยมันผ่านพ้นไปแล้วนะคะในช่วงแรกคือจำใจจากพอจะขึ้นมาจำใจจากเนี่ยส่วนใหญ่จะรับสภาพได้แล้วผ่านช่วงเวลาที่เหมือนกับ แย่ๆมาพอสมควรแล้วนะคะพอมาถึงตำแหน่งของไพ่ชุดนี้คล้ายกับเริ่มทำใจได้เริ่มไม่เคยอย่างที่บอกค่ะไม่ทุรนทุรายมากนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มอยู่กับสิ่งที่เราเป็นได้ นะคะคนมีคู่แล้วก็เช่นกันถ้าคุณมีคู่แล้วเนี่ยแบ่งเป็น2กรณีนะคะอาจจะแปลว่า1คุณไม่มีปัญหาเลยนะคะชีวิตคุณ สมบูรณ์นะคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าคุณมีคู่ได้ใบเนี้ยเราอาจจะต้องทำอะไรด้วยตัวเราเองมากขึ้นนะคะมีคู่บางครั้งก็อาจจะเขาไม่มีเวลาให้ไม่ได้แปลว่า เนื่องจากว่าพอบอกเป็นไพ่โสดเนี่ยไม่ได้แปลว่าโสดนะคะคนมีคู่ได้ใบเนี้ยอาจจะอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่มีเวลาให้เท่านั้นนะคะเราอาจจะต้องทำอะไรด้วยตัวเราเองบ้างนะคะหรือทำอะไรด้วยตัวเราเองบ่อยๆแต่ก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองขาดแคลนอะไรนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าไม่ได้รู้สึกอะไรโอเคนะถ้าไพ่คู่นี้ขึ้นมาถือว่าค่อนข้างดี อาจจะไม่ได้ดีในร่างที่สมหวังแต่ว่าดีในด้านกับความรู้สึกของตัวเราเองนะคะ ไพ่ใบถัดมายิ่งชัดเจนคล้ายๆกับเหมือนกับ ถ้าคนไม่มีคู่นะคะโสดสนิทเลยได้ไพ่แบบนี้อาจจะมียากนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าหนึ่งคือเราอาจจะเพียงพอกับสิ่งที่เรามีแล้วไม่ได้ขวนขวายมากบวกกับตัวเองเนี่ยเป็นคนค่อนข้างสันโดษไพ่สันโดษเนี่ย จะเป็นพวกที่ค่อนข้างเก็บตัวนะคะยิ่งไพ่ใบนี้เนี่ยขึ้นมาเนี่ยยิ่งเก็บใหญ่เลยนะคะเวลาเจอคนเยอะๆอาจจะชอบหลบ นะคะอยู่ตามมุมไม่เคยเปิดเผยนะคะบริษัทมีงานถ้าจะต้องไปเจอคนอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยอยากจะไปพบเจอใครเท่าไหร่ไม่เคยอยากจะเจอหน้าใครไม่เคยอยากจะสุงสิงกับใครรักสันโดษชอบอยู่เงียบๆนะคะหรือว่าชอบทำอะไรที่เหมือนกับ ไม่ต้องยุ่งกับใครมากอย่างเงี้ยจะทำได้ดีนะคะ ก็พิจิกถ้าคนโสดแล้วได้ไพ่แบบนี้จะบอกเลยว่าโสดอีกสักระยะนะคะไม่ใช่แปลว่าไม่มีใครเข้ามาสนใจนะแต่เหมือนกับเป็นคนที่เก็บความรู้สึกแล้วไม่เคยเปิดเผยให้ใครรู้ชอบใครไม่ชอบใครเก็บไว้กับตัวเองนะคะแล้วก็ไม่เคยได้ไปพบปะผู้คนนะ เพราะว่าชอบอยู่เงียบๆชอบดูแบบสันโดษไงคะ แต่สำหรับคนมีคู่แล้วได้ไพ่แบบนี้ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เราเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงนะคะต่างคนต่างอยู่ก็ได้นะคะอย่างที่ไพ่บอกแล้วก็ไม่ได้ทุรนทุรายมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าไม่พูดกันมันจะดีสักกว่านะ ยังเป็นไพ่ที่ดีอยู่นะคะ ต่อให้ไพ่ใบนี้จะขึ้นมาก็ตามนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายก็ยิ่งดีนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ของ ถ้าเป็นไพ่การเงินหมายถึงช่วงทำมาหากินนะคะ เห็นเลยว่าเป็นไพ่ที่เหมือนกับได้อะไรขึ้นมานะคะในด้านความรักก็มีโอกาสสมหวังมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้นะคะต่อให้มีปัญหาไพ่ปัญหาก็ยังมีใช่ไหมแต่ว่าดูแนวโน้มไปในทางที่ดีเหมือนกับค่อยๆดูกันไปนะคะไพ่ฤาษีใบนู้นนะคะ คนได้ไพ่ใบนี้บางคนแต่งงานช้านะคะถ้ามาใช้ในเรื่องความสัมพันธ์ก็จะให้ตีความหมายไปคล้ายๆกันน่ะ ใบนี้กับไพ่ดาบที่นอนน่ะให้ความสำคัญถ้าถามว่าเร็วหรือช้าเนี่ย มันจะช้าๆเหมือนกันทั้งคู่นะคะ แต่เป็นช้าที่ดีนะคะ ช้าที่มั่นคง นะคะ แล้วสำหรับคนที่ เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะคนที่ยังเป็นโสดๆนะคะก็อาจจะเจอคนที่ถูกใจแต่ก็ดูกันนานๆนะคะแต่ความสัมพันธ์ก็มีแนวโน้มที่จะ เป็นไปได้นะคะแต่เป็นไปได้เนี่ยไม่ได้แปลว่าสำเร็จหรือแปลว่าสมหวังนะคะแต่เหมือนมีอะไรก้าวหน้านะคะแต่จะเป็นไปอย่างช้าๆเลยนะคะคนมีคู่แล้วนะคะช่วงนี้อาจจะอยู่ห่างๆกันแต่ความสัมพันธ์ ไพ่ใบนี้คือได้ไปต่อใช่ไหมคะมีการทำเพิ่มเติมพอมาใช้กับเรื่องความรักก็คือเหมือนกับยังไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะคะไม่ได้เลิกลาถ้ากรณีมีปัญหานะคะ ออกยังแนวดีด้วยซ้ำนะคะ พอเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เหมือนพิจิกไม่เคยมีปัญหาอะไรนะคะมีปัญหาอาจจะมีปัญหาคุยกันไม่เคยได้บ้างคุยกันติดต่อกันน้อย บางครั้งใบเนี้ยนะคะแปลว่าทะเลาะเบาะแว้งคุยกันแล้วมีปัญหากันก็ได้แต่ความหมายหนึ่งก็คือไม่เคยได้คุยกันไม่เคยได้ติดต่อกันเพราะว่าช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงเก็บตัวนะคะบางคนเขาอาจจะเก็บตัวเช่นว่าเขาอาจจะต้องไปอยู่ไกลนะคะหรือว่าเขาไปทำอะไรที่ ติดต่อยากอะไรอย่างเงี้ยรักสันโดษนะคะ ก็ติดต่อยากอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะโดยภาพรวมเนี่ยดิฉันว่า สำหรับพิจิกนะค่อนข้างน่าพึงพอใจถ้าใครมีปัญหาความรักในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้เหมือนกับเราเริ่มทำใจได้แล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองมากขึ้นนะคะก็ ประมาณนี้นะคะพิจิกขอบคุณและสวัสดีค่ะ